ครับนี่ก็ถือว่าฟักทองที่แก่จัดนะฮะเม็ดมันเริ่มแห้งแล้วแล้วแข็งแล้วเม็ดมัน ต้องอยู่ที่เมล็ดถ้าเมล็ดมันอ่อน มันจะแบนๆนะฮะ ถ้ามันแก่จัด แล้วเสียงก็จะไม่เหมือนกันเวลาหั่นนะมันจะแข็งจัด มันจะแข็งจัด แล้วก็เนื้อมันจะแน่นอ่าเม็ดมันจะ มันจะกลมจะแข็งก็แก่จัดถ้าแก่จัดมันก็จะอร่อยนะฮะถ้ามันอ่อน มันก็เละๆไม่ค่อยอร่อยเอาว่าอย่างนั้นเถอะ อ่ามันแก่จัดก็จะอร่อยนี่เมื่อกี้บอกแบบผัดกุ้งผัดกุ้งก็มีใส่เนี่ยนะครับใส่ โหระพาเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมแล้วกุ้งเราก็ห่อไว้ก่อนเพราะว่าพักหลังนี้โควิดเกี่ยวกับโควิดกุ้งเราต้องห่อไว้ไม่งั้นมันจะมีกลิ่นแล้วก็ไอตัวตัวแมลงอ่ะชอบมาไฉนะฮะกุ้งเลยต้องห่อไว้นะครับ ตอนนี้กุ้งกุ้งเราห่อไว้นะ ห่อไว้ เพื่อไม่ให้ไม่ให้ตัวแมลงเข้าไปชอนไชนะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่ยากครับ